สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องนะครับ หลังจากที่อ่าเกิดดราม่าเยอะแยะมากมายนะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็หลายคนหลายท่านนะครับ ก็บอกให้ FC เนี่ยอ่าหยุดดราม่าครับพี่น้องนะครับ แล้วก็หยุดอ่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ อ่าให้เห็นใจบอสบิ๊กบ้างประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ บางคนก็บอกว่าถ้าเห็นใจศิลปิน รักศิลปินนะครับ อย่าดราม่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะกระทบต่อศิลปินที่เรารักสันพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องนะครับ บางคนก็บอกแบบสั้นนะครับ พี่น้องอ่าแต่ว่าบางคนนะครับก็ยังบ่ฟังกับพี่น้องนะครับอ่าล่าสุดนะครับ มาแซะบอสบิ๊กแบบนี้อีกแล้วครับพี่น้องนะครับ อ่าก็มีคอมเมนต์เนี่ยแซะบอสบิ๊กอยู่เรื่อยๆนะครับพี่น้องแล้วก็อ่ามีหลายคอมเมนต์นะครับพี่น้องนะครับที่แซะบอสบิ๊กยกตัวอย่างเช่นนะครับเพจบักเปียกนะครับเพิ่นก็เอามาลงไว้แบบซี่นะครับบอกว่าอ่าเลวทั้งแม่ทั้งลูกเลยซั่นพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องนะครับบ่รู้ว่า FC คนนี้ไปกดอ่าบอสบิ๊กหรือว่ากดมาแต่ไสครับพี่น้องนะครับ บอกว่าเลวทั้งแม่ทั้งลูกซั่นพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องนะครับอ่าล่าสุดนะครับเพจบักเปียกเพิ่นก็เอามาลงไว้แบบซี่ครับพี่น้องนะครับอ่าแล้วก็ใส่แคปชั่นบอกว่าอ่าหลานเพิ่งสมัครเฟซเติมเน็ตให้ตี๋หญิงอ่าลูกหลานอยู่ไสประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เพจบักเปียกเพิ่นก็ฟาดกับอ่า FC คนนี้บอกว่า มึงอยากโดนฟ้องบ่สงสารลูกหลานมึงเถอะหญิงประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับแล้วเพจบักเปียกเพิ่นก็โพสต์แบบซี่นะครับ พี่น้องนะครับ เพิ่นก็บอกว่าบางคนนะ เห็นชีวิตใครเขาดีขึ้น ก็ไปพูดถึงอดีตของเขาว่าเขาเป็นอ่าอย่างนั้นอย่างนี้ ที่เขาดีขึ้นที่เขาดีขึ้นนะครับ เพราะคิดดีทำดีปรับปรุงตัว หัดย้อนดูตัวเองก่อนอ่าก่อนว่าคนอื่นนะครับทำไมชีวิตตัวเองถึงอยู่ที่เดิม ก็เพราะว่าปากเป็นแบบนี้ไงชีวิตถึงไม่เจริญประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องนะครับ เอาอ่าหลายคนก็บอกให้หยุดด่ากันครับ แต่ว่าก็มี FC นะครับ บางกลุ่มนะครับ บางคนนะครับ พี่น้องก็ยังมาด่ามาแซะบอสบิ๊กคือเก่ากับพี่น้องนะครับอ่านั่นแหละครับพออีกฝั่งหนึ่งตอบโต้เนี่ยก็หาว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอ่ากลั่นแกล้งนะครับ พี่น้องนะครับ สนับสนุนหรือเปล่าประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับอ่าแล้วก็ฝั่งนั้นตอบโต้แซะบอสบิ๊กเนี่ย จะทำอย่างไรอันนี้คือคำถามครับเพจดังเพิ่นก็ฟาดเดือดกลับไปแบบซี่ครับพี่น้องนะครับเอานั่นแหละครับพี่น้องนะครับ FC นะครับก็ฟาดกันไปฟาดกันมาอยู่พี่น้องนะครับ เกิดเหตุอีกแล้วนะครับพี่น้องนะครับ ก็คือบอสบิ๊กว่าล่ะพี่น้องนะครับ คนสิด่าเนี่ยไปห้ามเพิ่นก็บ่ได้ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าถ้าฟังอ่านี่นะครับ ถ้าฟังบอสบิ๊กเนี่ยไปด่าไปแซะก็หาว่าบอสบิ๊กเนี่ยอ่าทำไมไม่ห้ามประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับบอสบิ๊กเพิ่นก็บอกแล้วว่ามันห้ามกันบ่ได้นะครับ เจ้าก็ยังแซะมาฟังนี่ฟังนี่ก็ต้องแซะกลับประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับเอาเกิดหยังขึ้นครับทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากรอบหนึ่งคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ